ตอนนี้ก็ทางน้องแววตาเพิ่นกำลังสิปั่นน้ำปั่นเนาะพี่น้อง อ่า ก็ถือว่าแบบ อ่าสูตรแบบของเพิ่นนี่ก็แบบว่าเฮ็ดแบบง่ายๆพี่น้องเอ้ยมีเผือกแหน่ มีไปจังอ่าผงชาเขียวบ่เนาะพี่น้องเนาะ ว่าตาเว้าถึกนี่โกโก้พี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นผงผงนมบ่เนาะ ตัดภาพมาวันนี้ก็ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง อ่าต้นหมากเล็บพญาครุฑหรือว่าหมากแมงงอดเนาะทางบ้านบ่าวตาเอิ้นพี่น้องเอ้ย แต่ว่า เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเพิ่นว่า อ่าต้น หมากเล็บพญาครุฑเนาะอ่ามี จังใดแบบว่า เพิ่นว่ากันพวกอ่าภูตผีปีศาจพี่น้องเอ้ย อ่าแล้วก็เกาะเงินเกาะคำเนาะ <laughs> เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเพิ่นว่าของหายากว่าซั่น ทางบ้านบ่าวตาก็เห็นในจุดเดียวแต่แถวโรงเรียนแหละพี่น้องเอ้ย โดยกับสบายดีน้องแววตาเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง เพราะว่าคลิปนี้ทั้งบ่าวต้าเองก็ลืมเปิดไมค์พี่น้องเลยเนาะก็เลยต้องได้มาพากย์เสียงเอาพี่น้องทั้งน้องแววตาเพิ่นก็กำลังสิขายน้ำปั่นให้น้องๆนักเรียนเพิ่นเนาะสบายดีกับสามีก่อนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ พาสามีเพิ่นมา เบิ่งอ่าหมาน้อยเพิ่นแหละเนาะพี่น้องที่ว่าขอนำอ่าน้องแววตาเพิ่น ว่าสิเอาไก่มาให้แต่ว่าน้องแววตาเพิ่นว่าบ่เอาบ่เป็นหยังเพิ่นว่า แต่ว่าเฮาสบายดีกับบ่เวียดก่อนเนาะพี่น้อง แต่ว่า คือว่าแหละหมาน่ะยังบ่ได้มื่นตาพี่น้องเอ้ยก็เลยยังบ่ได้เอาเมือ บ่าวต้าตอนนี้ก็นั่งอยู่แคมทางเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็เสียงรถก็แซวๆอยู่ว่าวุ่นเลยตอนนี้พี่น้องเอ้ย เอาไม้ให้อ่าน้องแววตาเพิ่นแต่ว่า ดันบ่ได้เปิดไมค์พี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ เว้าจนเมื่อยถามจนเมื่อยบัดว่า บ่ได้ยินเสียง น้องแววตาเพิ่นแนะนำมีน้ำเชื่อมแล้วก็อ่ามาหยังอันชาเขียวบ่เนาะพี่น้องชาเขียวแน่โกโก้แน่เฟือกแน่พี่น้องเอ้ย สูตรของเพิ่นก็แบบง่ายๆเนาะต้มน้ำเชื่อมน้ำหยังนี่ก็แล้วเพิ่นว่า มีสามสี่อย่างนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่ก็น่าสิเป็นผงนมบ่ แบบว่า อ่างบบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะถ้าสิซื้อชาไข่มุกมาแน่แบบว่าเฮ็ดแบบ ใส่นมข้นแน่นั่นนี่แน่สินะแต่ว่าเฮาก็ขายสม สมราคาพี่น้องเอ้ย จอกละ สองหาสามพันกีบเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าขายให้กับน้องๆนักเรียน โหดมายืนรอคิวเลย อ่าเนาะอ่าสบายดีสาวัน ลูกสาวแม่ครูเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นได้ลูกแพทย์พี่น้องเอ้ย นี่ก็ ลูกหลานในบ้านเลยเนาะพี่น้อง แต่ว่าชาไข่มุกนี่ แต่ว่าถ้าว่าบางคนเพิ่นก็ใส่เผือกเหนียวนำนะ แต่น้องแววตาเพิ่นมีไข่มุกแน่ อ่า แล้วก็น้ำเชื่อม แล้วก็ผง ผงที่เฮาปั่นแหละเนาะพี่น้อง ง่ายๆเพิ่นนะโอ้รอคิวเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ ก็ถือว่าเรื่อยๆเพิ่นว่าขายให้น้องๆนักเรียน เพิ่นก็ได้ลูกสองแล้วผู้นี้เนาะ ได้ลูกหนึ่งบ่ลูกสองน่าสิลูกหนึ่ง บอกให้สบายดีบัดอายเนาะแล่นเต้นก่อนแม่ซะ <laughs> วันนี้ทางน้องแววตาเพิ่นก็พุ่นละทางสร้างก่อเฮือนเพิ่นก็มาก่อขี้เฮือนไผ่ให้พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่างบในการเฮ็ดเฮือนเนาะหรือว่าเกาะกระเทิบในครั้งนี้ก็มีอ่าผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเพิ่นเนาะสดสวยมาว่าซั่นอ่าก็ในนามพ่อฮักบ่เนาะพี่น้องป้าตัวสาวมีได้แบบพิเศษพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นให้บ่าวตาดูดดูดก่อนเลยว่าซั่นเฮ็ดแบบแบบเต็มจนสวดนะพี่น้องเอ้ยโพดโพงมุงแตงเนาะโอ้ยโพดบ่าวตาว่าสิอ่าให้เพิ่นดูดพังเสียง เปิดแต่เปิดแต่โตโตไม้เนาะที่ว่าหนีบใส่เจ้าของ แต่ว่าไม้อ่ากล่องหับเสียงบัดบ่ได้เปิดพี่น้องโอ้ยผิดพลาดอย่างไงจังใดก็เบิ่งชมอ่าภาพแล้วก็ฟังเสียงพิณไปนำพี่น้องเอ้ยบ่าวต้าก็พากเอาซี่เด้อเนาะตอนนี้น้องแววตาเพิ่นรอท่าให้สามีดูดให้มันบกเนาะจังสิถอกให้อีก <laughs> แต่ว่าเฮาก็กะบ่ถูกเนาะว่าเออต้องจอกซำนี้ใช้ซำนี้ซำนี้นะเพิ่นก็ยังแบบว่าแม่ค้าใหม่พี่น้องเอ้ยยังกะบ่ถูกอ่าขายน้ำปั่นแหน่ข้าวต้มขนมแหน่พี่น้องสามีเพิ่นก็กินน้ำเว้าไปนำเนาะพี่น้อง <laughs> แซ่บเพิ่นว่าได้เรื่องอยู่โตเป็นเปียงอ่าเหลืองๆนั่นนี่แม่นขนมขนมไข่ดาวพี่น้องเอ้ยแบบเด็กน้อยเพิ่นมักซื้อมาลิ้นเนาะแบบว่าอ่าทอดอ่าเอาไปจังเกลือเป็นนัวอิหยังมันใส่ที่ว่าเพิ่นให้มานำนั่นแหละแต่มันก็เป็นอายฮ้อนปอกๆขึ้นไปเพิ่นอ่าแม่มานโพดเพิ่มอีกพอดีเต็มจอกพี่น้องจนบ่ล้นเลยนะอือหือเนาะพี่น้องเนาะอ่าจอกสองพัน สามพัน ห้าห้าพันพี่น้องเอ้ยกระติกน้ำแข็งเพิ่นก็เอาน้อยๆแหละเพราะว่าพอได้ขายให้น้องๆเรียนเพิ่นถ้าสิซื้อมาหลายก็เฮาบ่ได้ขายมันก็อาจสิเปื่อยทิ่มซื่อๆพี่น้องเอ้ย นี่แหละขนมไข่ดาวเนาะที่บ่าวตาว่าผู้ ก็จะคือไข่ดาวอยู่ได้ล่ะ นี่ก็ อ่า ผัวเพิ่น ผัวเพิ่นก็ แบบว่าตอนนี้จังใดถามเอื้อยเพิ่นคือนี่เพิ่นว่า แยกแยกทางแยกทางกันอยู่พี่น้องเลยนะแต่บ่ได้แม่นป้าได้อะไรก็บ่ได้ผิดบ่ได้ให้ก็ดี <laughs> แต่ว่า อยู่คนละบอนผัวบัดอยู่ทางท่าแขกเมียบัดอยู่บ้านโคกพี่น้องเอ้ย บ่ตาก็เลยว่าผัวเมียกันมันจะคือแยกทางบัดนี้ว่า อืม สามีกินอย่างเดียวสามี ตอนนี้ก็ ถ่ากับ บ่จิตกับบ่แสนเพิ่นโทรมาพี่น้องเอ้ยแล้วก็สิได้พุ่นละไปทาง ทางผายบักเนาะมื้อนี้พี่น้อง ปั่นให้อ่าน้องๆเพิ่นบัด เพราะว่าน้องๆเพิ่นยังอ่า ยังบ่ได้พี่น้องเอ้ย มีขนมอมยิ้มน้ำแน่เนาะ ชาววันเพิ่นบ่ค่อยมักน้ำปั่นเพิ่นว่า กาแฟนมเลยได้อยู่ <laughs> บอกให้เพิ่นสบายดีบัดอายแล้วเนาะ เออเพิ่นว่าผัวน่ะไปอยู่ท่าแขก พาลูกชายไปเฮียนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าผัวของเพิ่นก็เป็นยูทูบเบอร์ได้พี่น้อง หลายๆคนอ่าฮู้จักเพิ่นอยู่บ่เนาะทาง คือว่าเบาแหล่ อ่าเบาแหล่ Channel บ่หรือว่าเบาแหล่บ้านนานี่แหละว่าตาก็ จำบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ผู้เสื้อขาวนี่ก็เป็น น้องหล่าของผู้อมขนมอมยิ้มหั่นพี่น้องเอ้ย อ่าผู้นี้ผู้อมขนมอมยิ้มนี่รุ่นเดียวกับอ่าน้องแววตาเพิ่นได้พี่น้อง บ่แม่นเกิดน้ำหลังน้องแววตาใช่บ่จัก เพิ่น แต่งงานก่อนเพิ่นได้ลูกก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะแต่ละคนนี่มันล้นนะ ล้นจอกเลยนะแต่ละคนนี่ ก็เสียงรถก็อาจสิบ่นในเด้อเนาะพี่น้องก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเอ้ย จัดแจงไว้เนาะ โต๊ะตังนี่ก็ได้ จากผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเพิ่นละพี่น้องเอ้ย ก็ดีมกดีใจเนาะที่ว่าเห็นลูกหลานได้พี่น้องเอ้ย นี่แหละก็อยากให้ทั้ง น้องแววตาเพิ่น มีอาชีพเฮ็ด แล้วก็พอ อ่าขายเครื่องไปนำเฮ็ด YouTube ไปนำเนาะพี่น้องบ่อยากให้ไปทางอื่นทางไกล ไปไทยก็เพื่อสิได้ ก็เคยไปมาแล้วเนาะแต่ว่า การเงินหรือว่าการเป็นอยู่ก็บ่สะดวกสบายคือบ้านเฮาแต่ว่าอยู่ทางบ้านอ่าทางบ้านบ่าวต้าเองก็จักสิหาเงินแบบใดได้พี่น้องเอ้ยอ่าถ้าสิไปรับจ้างทำงานนู่นนี่นั่นก็เงินเดือนก็คือว่าแหละก็บ่สูงปานใดพี่น้องเอ้ยสิประมาณ สองพัน สองพัน กว่าบาทหรือว่าพันกว่าบาทพี่น้องเอ้ยบางบอนก็ได้มันก็เงินเดือนบ่สูงปานใดแต่ถ้าไปเทียบกับทางไทยนี่โยถ้ามาตกเป็นเงินลาวเดี๋ยวนี้ก็สิอันดับห้า ห้าหกล้านเนาะหรือว่าบางคนก็ได้สิบล้านก็มีได้พี่น้องเพราะว่าเดือนละหมื่นปลายหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นห้าหมื่นสองหมื่นสามเนาะแล้วแต่บางคนพี่น้องเอ้ยบางคนก็ได้ฮอดเดือนละสองหมื่นหรือว่าหมื่นเจ็ดหมื่นแปดก็มีสินะโอ้ <laughs> เสียดายนะพี่น้องเว้าจนเมื่อยพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้เปิดไมค์พอดีแหละนั่งท่าเขาบ่จิตเพิ่นอ่าโทรมาพอดีเนาะพี่น้องอ่าน้องแววตาเพิ่นก็บรรยายอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าโอ้ยเนาะบ่ได้ยินเสียงเอ้าเอามื้อหน้าเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิมาแก้ตัวใหม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามี เอฟ ซี เพิ่นอ่าผู้ที่ว่ามาหาน้องแววตามื้อนั้นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าน้องแววตาน่ะบ่อยู่พี่น้องบัดเพิ่นมาเพิ่นบัดอ่าแบบว่าบ่ได้นัดอ่ากับน้องแววตาล่วงหน้านะเพิ่นแบบว่าอยากมาแบบมาเซอร์ไพรส์ว่าซั่นก็เลยบ่พ้อหรือว่ามาถามน้องแววตาว่าได้แชทบอกกันอยู่ได้บอกอ้ายเพิ่นว่าไปนะว่าซั่นแต่ว่าค่อนข้างที่ว่าอยากค่ำแน่กลับอะนะเลยบ่ได้อยู่มื้อนะก็มื้อหน้าสิมาถามเพิ่นเรื่องเลี้ยงไก่เลี้ยงหยังนี่แหละพี่น้องเอ้ยโอ้ <laughs> ทางนี้กินอิ่มแล้วก็จุกแล้วบัดนี้โอ้ยเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็มิ่นมาหลายอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อใดเด้บ่าวต้าสิมีอ่าน้องน้อยว่าซั่นสิมีข่าวดีก็อ้าวเนาะแต่มีมื้อใดเดี๋ยวสิอ่าบอกกับ เอฟ ซี เนาะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิบอกข่าวดีให้ฮู้จักนำกันแต่ว่าตอนนี้ฟังเบิ่งก่อนโอ้ทางบ่าวบุญเผยเพิ่นมาแล้วเนาะพี่น้องยังแต่บ่าวจิตกับบ่าวแสนบัดนี้อ่าเถอะฮะจังใดก็เบิ่งชมภาพบรรยากาศนำกันเนาะพี่น้องเนาะอย่าเผาอ่ากดข้ามไปทางใดเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ก็ โห ส่งไมค์คืนพี่น้องเอ้ยมันก็เป็นแต่ส่งคืนอยู่ดอกบ่มีเสียงพี่น้อง แต่ว่า บ่าวต้าเนาะมีอ่าต้น หมากเล็บพญาครุฑหรือว่าต้นแมงงอดอยู่ท้ายคลิปนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามี เอฟ ซี เพิ่นว่าอยู่ทางฝั่งไทยนะเป็นของที่ว่าหายากพี่น้องเดี๋ยวสิ ถ่ายให้เบิ่ง ทางบ้านบ่าวต้ากับเบิดบ้านนี่ มันเกิดบ่อนเดียวพี่น้องนี่อยู่ในโรงเรียน ก็บ่ค่อยนี่ปานใด หมากเล็บพญาครุฑเพิ่นว่า แบบกันพวกผีปีศาจบ่หรือว่า เอาติดธงติดไทยเนาะอ่ากระจับเงินเกาะเงินเกาะคำว่าซั่น อ่าสามีเพิ่น อิ่มแล้ว อิ่มดีอ่าอิ่มน้ำปั่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่าสิได้กลับวันได้บาทนี่เนาะพี่น้องพูด <laughs> นั่งสลอนสแลนอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิให้เพิ่นอ่า ทอดไข่ให้เบิ่งจักหน่อย เพราะว่า น้องเพิ่นยังสิซื้อขนมทอดไข่อยู่พี่น้องเอ้ย ขนมไข่ดาวเนาะ เอานั่นลงไปก็โพดอ้อยอ้อยอีหลีได้พี่น้อง ถึกใจเด็กน้อยนะเอาอะไรก็ได้
เราบ่ไปเนาะ
อืม
นี่เราก็ไปนี่เรา
เสียงรถก็วุ่นวันวุ่นวันอยู่เนาะโอ้ย <laughs> รถพ่วงพี่น้องเลย รถพ่วงแน่รถ เพิ่นแก่สินค้าเพิ่น น้องเพิ่นซื้อขนมไข่ดาวเลยถ้าเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้อง เพิ่นสิทอดให้เบิ่ง
ยอมไปแล้ว เออไปก็บ่ได้
มันก็คือมันก็คือไข่ดาวอยู่แล้วล่ะ เบิ่งก่อน น้องแววตาเพิ่นว่ามันพดเพิ่นว่าเนาะ โอ้บ่เคยเห็นพี่น้องเอ้ย นั่งจมอยู่เนาะถ้าเบิ่งขนมไข่ดาว <laughs> เอาหม้อกระทะทางนี้ อ่าข้างไฟหม้อกระทะพูน ผู้นี้บ่ได้เว้าหน้าเว้าหลังพี่น้องปากยางเลย โอ้ แกะไข่ลงไปพี่น้อง ชาวบ้านเพิ่นเอาอ่า แนวตอก ตอกไข่เพิ่นปากยางเล็บมือสีกเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ มือไง เอิด ตกแปะลงไปหั่น <laughs> บ่ทันอีดำใช่เนาะ เงียบ บีบลงไปบาดนี้เอ๊บ โอ้ย เช็ด โอ้ยนอ หมอหมอน้อยช่ำบาดนี่เป็นตาได้กินอยู่บ่นอบาดนี่ โอ้ย หน่อยหนึงพี่น้องเอ้ยซะละแม่น ปาโถฟู มันก็คือไข่ดาวอยู่เนาะ เบิ่งไปเบิ่งมาก็จะคือเค้กน้ำพร้อมบาดนี่ อ้า โอ้ ตึกใจเด็กน้อยแล้วนั่นนี่ โอ้ ขวขลนขลนขลนใกล้ อืม
เจ็ดโมงแล้ว
ตักหน้าตักหลังหน่อยว่าสุกเลยว่าซั่นบ่ต้ายังบ่เห็นดังไฟจักบาทซ้ำสุกเลยโอ้ยเนาะ <laughs> อ่ามันมันเริ่มสุกแล้วเพิ่นว่า
สิก็สิไปนะ
อ่า โอ้ บ่ต้าจับขึ้นมาให้ เอฟ ซี ฟังเสียงอันมันพดนำกันแต่ว่าไมค์บ่ได้เปิดพี่น้องเอ้ยก็พดได้เสียงดังจอดจอดอยู่ อ่าสุกแล้วเพิ่นว่า อยากเลยทางนี้อ้าว รถบัดแห้งแล่นมาใกล้บัดเนาะพี่น้องดังยืนหึ่นบัด อ้าวว่าสิสุกแล้ว อยากลิ้นซื่อๆพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่อยากกิน โอ้ยเนาะอยากซื้ออยากลิ้นซื่อ ผู้ใดมีลูกน้อยมานั่งเฝ้าห้านขนมจังซี่นี่เว้าแล้วนี่ ไปจ้ะพี่น้องเอ้ย สิได้ขอตัวกลับก่อนพุ่นสามีเพิ่นก็หลังจากกินน้ำปั่นอิ่มแล้วก็ ไปนั่งหมูบเคียหมูบคานอยู่เจให้หน้าพุ่นเนาะพี่น้องเบิ่งเบิ่งเพิ่นก่อน เป็นไปช่างโอ้ อืมต้องใส่แน่นท้องแห้งพี่น้องเอ้ย <laughs> ฮะตัดภาพมานี่ก็คือสิได้ ขอตัวกลับก่อนพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก่อนสิเมื่อก็ตามคำสัญญาเนาะพี่น้องเบิ่งต้นหมากเล็บพญาครุฑก่อน ถ้า เอฟ ซี อ่าท่านใดเนาะสนใจหรือว่าอยากได้ก็ บอกบอต้าเด้อเนาะพี่น้องบอต้าสิ ปิดตากแห้งไว้ให้พี่น้องเอ้ย ปิดตากแห้งไว้ให้ แต่บางคนเพิ่นว่ามีบ่ตัวแม่กับตัวผู้บอต้าก็บ่ฮู้ว่าตัวแม่ตัวผู้เป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย แล้วก็ตัวสีทองพร้อม ตัวแม่ตัวผู้ บอต้าก็บ่ฮู้จักเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ้านบอต้าน่ะเอิ้นหมาก แมงงอดพี่น้องเอ้ย เพราะว่า เพิ่นแหลมๆงอๆคือก้นแมงงอด แต่อย่างน้อยก็ใส่ ใส่หูพี่น้องเอ้ยนี่เด้ เบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ มันก็มีแต่อยู่โรงเรียนนี่แหละพี่น้องเขตอื่นก็บ่มี แต่ว่าก็กระจับเงินกระจับคำนี่บ่ต้าก็คือสิรวยนำบ้านนำเมืองหมู่อยู่พี่น้อง นี่คือว่าเนาะอ่า ของบางอย่างมันต้องมีเพิ่นว่าแต่มีแล้วก็ต้องหาได้ อ่านี่แหละ หมาก แมงงอดพี่น้องเอ้ยหรือว่าเล็บพญาครุฑ
พยาคุ
อ่าเข้าป่าเข้าดงพกติดตรงติดไทยไปเพิ่นว่างูแง้วแค่กระปอมบ่กัด สัตว์สาวาสิ่งย้านว่าซั่น
เอามาให้ได้คู่หนึ่งก็
อ่า แต่ก็บ่อยากพกปานใดเด้เพิ่นว่าสัตว์สาวาสิ่งย้านเนาะย้านหนูมันปบเด้จ้ะ
บ่
เอาติดถุงก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะ ติด
อ่ามาให้ในเด้อครูหนึง
ติดถุงก่อนพี่น้องเอ้ย พออ่าหมานเงินนำเขาเจ้าเนาะแต่ว่าบัดสามีเพิ่นซักลืมจกออกนี่ห้วย ปักมือสามีเพิ่นนี่เกิดเรื่องแท้ๆพี่น้อง
หายากแล้วบัด
บ่ตาว่ามันมันมีแต่ในบริ บริเวณโรงเรียนว่ะแถวเขตในบ้านนี่ก็บ่มีเด้อพี่น้อง แบบลายที่ลายบ่อนนะไปก็แบบว่าบ่ค่อยคุ้นตาเห็นดอกพี่น้องเอ้ย มีแต่แถวโรงเรียนนี่แหละแต่ยังน้อยน่ะแบบมักเกาะใส่หูเนาะเฮ็ดตากเฮ็ดหยังพี่น้องหยอกกัน โอ้ยว่ะ ปะบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ อ่าถ่ายคลิปจนเสียจบคลิปพี่น้องเอ้ยไม่บ่ได้เปิดเนาะพี่น้อง อุ้ย บาทนี้กับบาทหนึ่งพี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคเด้อเนาะพี่น้องเนาะก็ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็คือเว้าเลยเนาะพี่น้องเนาะก็ ภาคภาคเสียงเอาพี่น้องเอ้ยอ่าก็ จักสิเข้ากับบรรยากาศหรือบ่แล้วเนาะจังใดก็ ติดตามอ่ากดไลค์กดแชร์บ่ต้าเด้อเนาะพี่น้องพอมีกำลังใจคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย อ่ะเนาะ สบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย